สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินข้าวยามเช้า <laughs> มากินข้าวที่ร้านไก่ย่างวิเชียรบุรีนะคะรสดีรสเด็ดอำเภอบางคล้าค่ะ แซ่บแห้ง นะคะ ในร้านจะเป็นร้านเพิ่งบ่ใหญ่แต่ว่าแซ่บค่ะ แนะนำเลย คุณป้าขายมาดนแล้วบ่คะ
10 กว่าปีแล้วล่ะ
โอ้ยขายมา10 กว่าปีแล้วนะคะ มีไก่ย่างค่ะ เนี่ย ไก่ย่างวิเชียรต้นตำรับแท้เลยนะคะ ทุกคน ตักก็มากินดนแล้วแหละ เกือบ5 ปีแล้วมั้ง4 ปีกว่าๆแล้ว นะคะ แนะนำนะคะ ของดีบางคล้าค่ะ ทุกคน
สุกแล้ว
นี่
สุกใหม่ๆเลยนะ
มีทั้ง ขายไก่ทั้งเต็มตัวแล้วก็ครึ่งตัวนะคะ อยู่ตรงข้ามปตท.ค่ะ อยู่ตรงข้ามปตท.บางคล้าค่ะ อาหารก็สิมีหลายอย่างเลย มีทั้งส้มตำนะคะ มีไก่ย่าง เดี๋ยวตักพาไปเบิ่งไก่ ไก่ตัวใหญ่แห้ง
ลูกเรียกให้ได้ละ
นี่หนูลง YouTube ให้
เออลูกให้ลูกเนี่ย
ไก่แซ่บแซ่บหนูมัก
เออ
เนี่ย
ลูกเห็นว่าเปลี่ยนดอกโทรศัพท์
<laughs>
ได้แต่แค่ สมัยโบราณ
ใส่ไก่บ้านบ่ลุงตัวนี้
บ่ละแต่ใกล้ธรรมดาเฮานี่ละใกล้บ้านมันหาบ่ได้
บ่ อ๋อแต่มักมีสูตรของมันมันว่า
เออมีสูตร
มันก็เลยนุ่ม
เออลงให้ลูกเนี่ย
ได้ค่ะ
ลูกเฮ็ดโทรศัพท์บ่เป็น
นี่นะคะ ได้แล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวกันเนาะ นี่ค่ะ ทุกคนได้แล้ว ส้มตำปูปลาร้า ที่เด็ดของที่นี่นะคะ ก็คือแบบน้ำปลาร้ามันนัวแห้ง อร่อยมากเลย อันนี้ไก่ย่างวิเชียรบุรีค่ะ ครึ่งตัวนะคะกี่บาทนะ จำได้ไหมหมู
70 บาท
ฮะ
70
70 บาท มีน้ำจิ้มรสเด็ดให้ นี่น้ำจิ้มอันนี้ก็แซ่บแห้งค่ะ หมักแห้ง นี่ แซ่บๆนัวๆวันเสาร์วันหยุดค่ะทุกคน มากินกับเบานงคือเกา <laughs> นี่นะคะ ถ้าทุกคนสนใจก็มาได้นะคะ ตรงข้ามปตท.ค่ะ ปั๊มปตท.อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ บรรยากาศในร้านก็จะมี ลุงปิ่งไก่อยู่หน้าร้าน คุณป้านะคะ คุณป้าเป็นคนตำส้มตำอยู่นี่ อาหารก็สิเป็นส้มตำแบบอีสานนะคะ ทุกคนน่าจะบ่มีตำไทยหรอกมั้ง มีหรือเปล่า ก็แน่ใจว่ามีตำไทยหรือเปล่านะคะ แต่คร่าวๆที่ตั๊กเคยมากินก็เป็นอันนี้ล่ะส้มตำอีสานอาหารอีสานเนี่ยแหละค่ะ มากันได้เดี๋ยวกินข้าวก่อนเลยนะคะ มารีวิวอาหารแซ่บๆอำเภอบางคล้าของดีบางคล้าค่ะ น้อง ยกนิ้วให้หน่อยร้านนี้ ยกนิ้ว คนนี้บ่ค่อยยกนิ้วให้ไผดอกเด้อ แต่ยกนิ้วให้ร้านนี้มาได้นะคะทุกคน เดี๋ยวกินข้าวก่อนเลยค่ะ กินข้าวเหนียวกับซ้อน ไก่ยั่วๆจ้า หนังไก่ <laughs> ส้มตำ ส้มตำแซ่บๆค่ะพี่น้อง หวานไหมหมู แซ่บมาก กินผักโซ่เนี่ย เบานงค่ะมื้อนี้ มากินข้าวกับเบานง แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง มากินกันได้นะคะ อันนี้ร้านแนะนำเลย อันนี้ก็บ่มีอย่างหลายค่ะมาแนะนำร้านกับเขานะคะ อำเภอบางคล้าค่ะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ เอาอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง มับข้าวเหนียวเนี่ยติล่ะ <laughs> ไทยศรีสะเกษกินข้าวเหนียวกับซอน <laughs> คลิปนี้บ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ